สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน อะไรที่ทำให้เราจะต้องคำนึงถึงความยั่งยืนที่เกิดขึ้นจากการพัฒนา แล้วมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เราต้องมาฉุกคิดในเรื่องของทิศทางในการพัฒนาเพื่อให้มันยั่งยืน ประเด็นที่ทำให้เราต้องมาคิดถึงทิศทางในการพัฒนาที่ถูกทางนะเริ่มต้นมาจากจำนวนประชากรโลกกำลังจะแตะไปที่ 8,000 ล้านคนต่อมาประเด็นในเรื่องของความเป็นเมืองอย่างรวดเร็วนะครับหรือที่เรียกว่า rapid urbanization นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เมืองขยายตัวออกไปนะครับมีเมืองใหม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเมืองใหม่เหล่านี้ก็จะไปแทนที่พื้นที่แหล่งผลิตอาหารป้อนเข้าสู่เมือง วิกฤตการจราจรที่เกิดขึ้นในเมือง อันนี้ส่งผลในหลากหลายมิติมาก การใช้พลังงาน การใช้พื้นที่อย่างไม่มีประสิทธิภาพ และรวมถึงการก่อมลพิษทั้งทางเสียงและทางอากาศ วิกฤตการณ์ขยะ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ส่งผลอย่างหนักต่อสภาพสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน ทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกดึงมาใช้จำนวนมากนะครับ มีการค้นหาแหล่งทรัพยากรใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ ในขณะที่พื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ในของทรัพยากรธรรมชาติ และระบบนิเวศก็เริ่มที่จะได้รับผลกระทบ แล้วก็เริ่มที่จะค่อยๆ หดหายไปเรื่อยๆจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นส่งผลต่อวิกฤตการณ์อาหารที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ในวิกฤตการณ์อาหารเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น 2 ด้านนะครับ ด้านหนึ่งก็คือปัญหาอาหารขาดแคลน ไม่เพียงพอสำหรับประชากรที่อยู่อาศัยในเมืองหรือในชุมชนนั้นๆ แต่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คืออาหารมีการผลิตมากเกินไป ส่งผลให้เกิดปัญหาขยะที่เกิดขึ้นจากอาหาร เป็นเหมือนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลกใบเดียวกัน ประเด็นต่อมาคือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ เป็นปัจจัยสำคัญที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต ร่างกายเราไม่สามารถขาดน้ำได้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมากเกินไป โดยเฉพาะน้ำมากเกินไปในพื้นที่เมืองก็จะก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วม น้ำขังน้ำรอการระบาย และปัญหาที่ตามมากับน้ำอย่างเช่นโรคระบาดเรียนต่อมาปัญหาโลกร้อน เราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการที่โลกเราไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ออกไปได้ ถูกคลุมไว้ด้วยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้อุณหภูมิสะสมในโลกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกชีวิตบนโลกต่างก็ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์โลกร้อนนะครับก็อย่างเช่นอุณหภูมิที่สูงขึ้น ก็ทำให้ในบางพื้นที่ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือแม้แต่สุขภาพของประชากร โดยเฉพาะในประเทศที่กำลังพัฒนา โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกลุ่มคนเปราะบางนะครับที่เขาไม่สามารถแก้ปัญหาที่เขาได้รับผลกระทบโดยตรง อุณหภูมิที่สูงขึ้นในบางครั้งก็เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ ความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับ เราจะเห็นว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นความถี่และความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหา PM 2.5 เป็นวิกฤตล่าสุดนะครับที่เรากำลังเผชิญอยู่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาจนถึงเดือนมีนาคม PM 2.5 เป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กมากนะครับเล็กขนาดที่หน้ากากอนามัยทั่วไปไม่สามารถกรองได้นะครับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเมื่อมันเข้าไปในร่างกายง่ายครับผ่านโพรงจมูกเข้าไปสู่ถุงลมและก็ปอดทำให้เกิดอาการต่างๆอาจจะเริ่มตั้งแต่การไอการจามนะครับไปจนถึงโรคทางเดินหายใจก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโรคเรื้อรังในระดับที่รุนแรงมากๆเนี่ยจะส่งผลไปถึงการเกิดภาวะโรคมะเร็งในปอดจากการสำรวจข้อมูลทางสถิติเราจะพบจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปอดเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นอย่างมากกับพื้นที่ที่ประสบปัญหาวิกฤต PM 2.5 โดยเฉพาะกับเด็กๆที่ต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างหนัก ในขณะที่โลกกำลังเผชิญปัญหาที่มันมีความซับซ้อนและก็ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลยกลุ่มคนเปราะบางต่างๆนะครับกลุ่มคนชายขอบกลุ่มคนผู้ด้อยโอกาสที่เขาไม่สามารถเข้าถึงการบริการขั้นพื้นฐานนะครับโดยเฉพาะการบริการทางด้านสาธารณสุขกลุ่มคนเหล่านี้ค่อนข้างที่จะถูกละเลยหรือมองข้ามในการ แก้ไขปัญหาจากที่ว่ามาเบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดนะครับแต่เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นและทำให้ทุกๆการพัฒนาเนี่ยต้องย้อนกลับไปคิดถึงทิศทางการพัฒนาที่เกิดขึ้นถามว่ามีความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาไหมทั่วโลกนะครับเริ่มตระหนักในเรื่องของความยั่งยืนในการพัฒนาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็อาจจะบอกได้ว่าเราก็มีความพยายามในการที่จะคิดถึงประเด็นในการพัฒนาที่ส่งผลกระทบต่อแวดล้อมให้น้อยที่สุดหรือการพัฒนาที่ไม่สร้างผลกระทบเลยจุดเริ่มต้นอาจจะย้อนกลับไปถึงในปี 1972 หรือ 2515 นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือจะต้องทำให้คนตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมเราเริ่มที่จะรู้แล้วว่าในแนวทางการพัฒนาอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะส่งผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมของโลกและย้อนกลับไปสร้างผลกระทบต่อตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นนะครับจึงเกิดการประชุมเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับและนำไปสู่การจัดตั้งโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาตินะต่อมารายงานของบรุนแลนด์นะครับในปี 1987 ได้กำหนดคำนิยามนะครับของการพัฒนาอย่างยั่งยืนถือว่าเป็นถ้อยคำที่ให้คำนิยามที่ชัดเจนที่สุดของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับก็คือการพัฒนาที่สามารถตอบสนองความต้องการที่จำเป็นของคนในปัจจุบันโดยที่การพัฒนาเนี่ยจะไม่กระทบต่อขีดความสามารถในการตอบสนองความต้องการที่จำเป็นนะครับของคนรุ่นต่อไปจากนั้นนะครับในการประชุม Earth Summit ในปี 1992 หรือประมาณปีพ.ศ. 2535 ในการประชุมนี้เริ่มสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับเพื่อสร้างแนวปฏิบัติครับที่ยั่งยืนจนมาถึงในปี 1997 เราอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับสนธิสัญญาในพิธีสารเกียวโตหรือในสนธิสัญญาเนี้ยก็จะมุ่งเน้นไปที่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั่วโลกเนี่ยเริ่มตระหนักและเริ่มรู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยจะส่งผลต่ออนาคตของโลกเรายังไงจนมาถึงปี 2015 ในข้อตกลงปารีสในข้อตกลงนี้เริ่มความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นแล้วในการนำประเทศต่างๆมารวมกันด้วยความมุ่งมั่นที่จะชะลอภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นและในปีเดียวกันก็ออกเป็นเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืน SDG Goals นะครับที่เป็นการประกาศเป้าหมายของแนวทางการพัฒนายั่งยืนออกมาทั้ง 17 ด้านครอบคลุมทั้งทางด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีระดับของความซับซ้อนและความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นในบางครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพยากรณ์ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันจะรุนแรงระดับไหนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มาจากวิถีชีวิตและไลฟ์สไตล์ของเราเองไลฟ์สไตล์ของเราหรือวิถีชีวิตของเราจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกระบวนการผลิตเป็นตัวกระตุ้นที่ก่อให้เกิดการดึงทรัพยากรมาใช้นะทุกๆการบริโภคนะครับนั่นคือการใช้ทรัพยากรสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตของเราการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับเมื่อเรานำมารวมกันนะครับมันก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันมากมายมหาศาลได้เช่นในเรื่องของการบริโภคถามว่าการบริโภคส่งผลยังไงนะการบริโภคของเราทุกครั้งที่เราตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์แน่นอนว่ามันจะต้องส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมการบริโภคสินค้าที่ผลิตในท้องถิ่นเนี่ยก็จะช่วยลดการสิ้นเปลืองของพลังงานและมลพิษที่เกิดขึ้นจากกระบวนการขนส่งการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างจากวัสดุที่ยั่งยืนนะครับเช่นวัสดุที่สามารถปลูกทดแทนได้วัสดุที่สร้างจากวัตถุดิบรีไซเคิลนะครับเราอาจจะยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าเราออกไปหรือแม้แต่กระทั่งการสนับสนุน สินค้าประเภทแฟชั่นมือสองการลดการผลิตขยะที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเราจากสถิติเราก็จะพบว่าคนหนึ่งคนเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะมีการผลิตขยะสูงสุดถึง1กิโลกรัมต่อคนหรืออาจจะมากกว่าก็จะแบ่งออกเป็นขยะทั่วไปนะครับก็คือขยะที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตประจำวันขยะอันตรายที่เกิดขึ้นจากสารพิษหรือสารเคมีหรือขยะอิเล็กทรอนิกส์ในแนวทางการลดการผลิตขยะอาจจะแบ่งออกเป็น3ส่วนง่ายๆนะครับที่เราสามารถปฏิบัติได้เลยทันทีก็คือ1ก็คือการลดการใช้แน่นอนว่าเมื่อเราลดการใช้นะครับเราก็จะลดการปล่อยของเสียการผลิตขยะออกไปถ้าเราลดไม่ได้เราก็ต้องยืดอายุสิ่งของนั้นให้นานออกไปเพื่อลดการซื้อเข้ามาทดแทนครับเราก็อาจจะนำมาใช้ซ้ำนะครับหรือที่เรียกว่า reuse นะครับหมายถึงเราเอาวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่โดยไม่ผ่านกระบวนการ recycle นะครับตัวนี้มีอะไรบ้างอย่างเช่นบรรจุภัณฑ์นะครับเราอาจจะเอาบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่อย่างเช่นขวดน้ำหรือกล่องอาหารนะครับเราอาจจะนำเสื้อผ้ามือสองมาใช้หรือเราอาจจะเอาเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยไปบริจาค เราลองหาวิธีดูว่ามันจะมีอะไรไหมที่เราจะสามารถยืดอายุการใช้งานมันออกไป หรือยืดระยะเวลาในการที่จะทิ้งวัสดุนั้นๆออกไปนะครับก็จะช่วยลดการผลิตขยะ ถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถนำผลิตภัณฑ์นั้นกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะส่งเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลกระบวนการรีไซเคิลก็คือกระบวนการที่ ใช้ในการจัดการขยะที่เราไม่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ กระบวนการรีไซเคิลก็จะเป็นการนำวัสดุหรือนำผลิตภัณฑ์เข้ามาผ่านกระบวนการเพื่อทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา อย่างเช่นกระดาษพลาสติกอลูมิเนียมเหล็กแก้ว ก็จะสามารถนำมารีไซเคิลได้ แต่ก็จะมีวัสดุบางอย่างที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ เช่นวัสดุปนเปื้อน วัสดุที่ประสิทธิภาพในกระบวนการรีไซเคิลต่ำ เมื่อมันไม่รีไซเคิลได้มันก็จะต้องถูกนำไปกำจัด มันจึงย้อนกลับไปสู่ข้อแรกในเรื่องของการบริโภคนะครับว่าเวลาเราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นั้นน่ะเราอาจจะต้องคำนึงถึงว่าผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อเนี่ยมันจะสามารถนำไปรีไซเคิลได้ไหม ซึ่งในกระบวนการนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในกระบวนการนี้ก็คือการแยกขยะ การแยกขยะนี่ถือเป็นหัวใจสำคัญมากในการแยกขยะเนี่ยส่งผลออกมาใน 2 รูปแบบ อันดับแรกก็คือลดปริมาณขยะที่จะต้องถูกนำไปกำจัด ข้อที่ 2 ก็คือลดการใช้ทรัพยากรใหม่ในการผลิตผลิตภัณฑ์ ยิ่งขยะที่เราแยกออกมามากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าขยะที่จะต้องถูกนำไปกำจัดก็จะน้อยลงเท่านั้น ขยะที่ถูกรีไซเคิลมากเท่าไหร่ ก็หมายความว่าทรัพยากรใหม่ที่จะถูกดึงมาใช้ก็จะลดลงเพื่อยืดอายุการดึงทรัพยากรออกมาจากธรรมชาติได้มากขึ้นเท่านั้น การเลือกใช้ระบบขนส่งที่ยั่งยืน การเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็จะช่วยทำให้ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสภาพแวดล้อมได้ ในระยะทางใกล้ๆเนี่ยเราอาจจะเลือกใช้วิธีการเดินหรือการปั่นจักรยาน การใช้ระบบขนส่งมวลชนของเมืองแทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์น้ำแล้วก็พลังงาน ก็คือหมายถึงการใช้น้ำและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราอาจจะต้องกลับไปดูในบ้านแล้วว่ามันมีอุปกรณ์อะไรไหมที่มันมีความเสียหายอยู่อย่างเช่นก๊อกน้ำมันมีน้ำหยดอยู่ แล้วก็เราอาจจะต้องพิจารณาการใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำมากขึ้น อย่างเช่นฝักบัวประหยัดน้ำนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟนะครับมาเป็นหลอด LED เพื่อลดการใช้พลังงาน การถอดปลั๊กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เมื่อไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆนะครับ การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เหล่านี้ก็จะช่วยทำให้เรา ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมได้ ในกระบวนการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยในบางอย่างเนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับ แต่ในบางอย่างเราก็ต้องมองย้อนกลับมาดูที่เมืองกับชุมชนของเราว่าในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ มีโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราอย่างนั้นไหม ในเมืองของเรามีระบบโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไหมมีตัวเลือกให้เราใช้ในการเดินทางหรือไม่ อย่างเช่นมีทางเดินเท้าที่ดี มีเส้นทางจักรยานที่สามารถเข้าถึงได้ในทุกพื้นที่ หรือมีระบบเครือข่ายของการคมนาคมขนส่งครับเรามีโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้รองรับไว้เพียงพอแล้วหรือยัง ดังนั้นในการที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบยั่งยืนได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือโครงสร้างพื้นฐานในชุมชนหรือโครงสร้างพื้นฐานในเมืองเนี่ยสามารถรองรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ได้ ก็ถือเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะท้าทายในการดำเนินการตามแผนการพัฒนาอย่างยั่งยืน